สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาทำแบบทดสอบท้ายบทวิชาการงานอาชีพกันนะคะ ขั้นแรกให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 57 ให้นักเรียนเขียนชื่อและนามสกุลของนักเรียน ลงในบริเวณพื้นที่ว่างของหน้าแบบทดสอบ ด้วยตัวบรรจงและชัดเจนนะคะ วิธีการทำคือ ครูจะอ่านคำถาม และตัวเลือกของคำตอบให้นักเรียนฟัง แล้วให้นักเรียนเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่งข้อ จากนั้นให้นำดินสอระบายลงไปในวงกลมหน้าข้อที่นักเรียนเลือก ให้ชัดเจนดังตัวอย่างนะคะ ในการทำแบบทดสอบแต่ละข้อ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน หรือกดเลื่อนย้อนกลับไปฟังคำถามให้เข้าใจก่อนที่จะพิจารณาเลือกคำตอบที่ถูกต้อง และระบายวงไปในคำตอบที่เลือก ก่อนที่จะทำข้อถัดไปนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบครบทุกข้อแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพแบบทดสอบให้ครบทุกหน้า แล้วส่งมาที่อัลบั้มการส่งงานวิชาการงานอาชีพที่ครูสร้างให้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อกันด้วยนะคะ พร้อมจะทำแบบทดสอบกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ 1 ข้อใดเป็นเสื้อผ้าทั้งหมด 1. หมวก กางเกงขาสั้น 2. เสื้อยืดคอกลม และชุดชั้นใน 3. ชุดนักเรียน และรองเท้าผ้าใบ ข้อ 2 เหตุผลของการสวมใส่เสื้อผ้าข้อใดสำคัญที่สุด 1. เพื่อช่วยปกปิดร่างกาย 2. ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น 3. เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดี ข้อ 3 วิธีการแต่งกายข้อใดทำให้เสื้อผ้าเสียหายได้ 1. ค่อยๆติดกระดุมอย่างเบามือ 2. สวมเสื้อโดยไม่ดึงเสื้อแรงๆ 3. ใช้มือรูดซิปแรงๆ ข้อ 4 วิธีการรัดเข็มขัดที่ถูกต้องตรงกับข้อใด 1. รัดให้หลวม 2. รัดให้แน่น 3. รัดให้พอดี ข้อ 5 ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งกายได้ถูกต้อง 1. สวมใส่ชุดชั้นใน แล้วก็สวมเสื้อ ต่อด้วยสวมกางเกง แล้วค่อยสวมรองเท้า 2. สวมใส่ชุดชั้นใน ต่อด้วยสวมเสื้อ แล้วก็สวมรองเท้า แล้วก็ค่อยสวมกางเกง 3. สวมเสื้อ แล้วก็สวมชุดชั้นใน แล้วก็สวมกางเกง แล้วค่อยสวมรองเท้า ข้อ 6 การแต่งกายในข้อใดเหมาะสมกับฤดูกาล 1. สวมเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวในฤดูหนาว 2. สวมเสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้นในฤดูหนาว 3. สวมเสื้อกันฝนในฤดูร้อน ข้อ 7 ถ้าไปเล่นกีฬาควรสวมรองเท้าตามข้อใด 1. รองเท้าแตะ 2. รองเท้าผ้าใบ 3. รองเท้าหนัง ข้อ 8 ประโยชน์ของการแต่งกายได้เหมาะสมกับสถานที่ตรงกับข้อใด 1. ผู้ปกครองพาไปเที่ยวบ่อยๆ 2. ได้รับคำชื่นชมจากผู้พบเห็น 3. ทำให้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น ข้อ 9 การออกไปกลางแดดจัดควรสวมเครื่องแต่งกายตามข้อใด 1. หมวก 2. ถุงมือ 3. ถุงเท้า ข้อ 10 การแต่งกายด้วยตนเองมีประโยชน์อย่างไร 1. ประหยัดเวลาในการแต่งกายมากขึ้น 2. ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง 3. ทำให้แต่งกายได้สวยงามยิ่งขึ้น หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้คะแนนเยอะๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ